ก็จักว่าเป็นความโง่หรือความบ่รู้ของยายมอง ยายมองก็บ่เคยคิดเด้จ้ะพี่น้อง ว่ายายมองสิมีแฟนเป็นคนต่างชาติ สิมีแฟนเป็นคนต่างด้าว บัดนี้ช่วงโควิดมามันก็เคราะห์ซ้ำกรรมซัด หลายเรื่องหลายราวเนาะที่ยายมองสิเว้าต่อๆไปในคลิปต่อๆไป คลิปนี้ยายมองก็สิเว้าถึงว่ายายมองบ่รู้เลยว่า การที่เฮามีแฟนเป็นคนต่างด้าว เฮาสิต้องพาคนต่างด้าวน่ะ ไปรายงานโตต่อตม.จ้ะพี่น้อง บัดนี้ยายมองก็ย้านยายมองมีความผิดเนาะ ย้านมันเลย 24 ชั่วโมง เพราะว่าตอนที่ไปรับพ่อใหญ่โรเจอร์อยู่ด่านชายแดนช่องจอมนะ โอ้ย มันก็ชุลมุนวุ่นวาย ก็ได้ยินเจ้าหน้าที่เขาว่า อย่าลืมพาไปรายงานโตอยู่ พาไปรายงานโตกับตำรวจเด้อ ยายมองก็คิดว่าตั้งแต่เป็นตำรวจอยู่สถานีตำรวจอำเภอบ้านยายมองเนาะ ตื่นเช้ามายายมองก็ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ ปะ สิพาไปหาตำรวจ ยายมองก็พาเพิ่นไปหาตำรวจ ตำรวจก็เลยพากันหัวเราะแล้วก็บอกว่า พุ้นเด้อยาย พาลาวขับรถเข้าจังหวัดศรีสะเกษ ไป ตม.ศรีสะเกษเด้อ พาลาวไปรายงานโต ก็ฟ้าวไปจ้ะพี่น้อง ย้านมันเลย 24 ชั่วโมงเนาะ ยายมองก็ว่าบวกลบคูณหารแล้วเขาก็คือสิอะลุ่มอล่วย แต่ว่าเรื่อง ตม.นี่เขาบ่อะลุ่มอล่วยเลยเด้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าจั่งใดกะพ่อใหญ่โรเจอร์ลาวถืกสแตมป์มาจากด่านชายแดนช่องจอมแล้วเนาะ อาจสิบ่มีปัญหาเรื่องระยะเวลาเท่าใด นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ไหนสิถืกกักโต 14 มื้อโควิดกับพ่อใหญ่โรเจอร์ กะจักสิต้องพาลาวนี่ไปรายงานโตต่อ ตม. ซึ่งเฮาก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมเนาะ เพื่อว่าเฮาก็บ่รู้ว่าที่ลาวเดินทางมานี่ลาวสิติดโควิดบ่ ซึ่งยายมองก็โสตายล่ะจ้ะพี่น้อง คือแต่ก่อนที่ลาวสิมาเนาะ ยายมองก็อยู่บ้านพ่อยายมองนี่ล่ะ บัดนี้ยายมองก็พาลาวมากักโต 14 มื้ออยู่บ้านยายมองที่อยู่บ้านทุกมื้อนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะ ก็ได้หลาน ก็ได้น้องสาวคอยส่งกับข้าวกับน้ำผลไม้เอามาแขวนอยู่ตามริมรั้วข้างบ้านของยายมอง แบบเป็นอิหยังที่กดดันแฮงจ้ะพี่น้อง ซึ่งในช่วง 14 มื้อนี่กะพ่อใหญ่โรเจอร์กะกินอาหารที่ยายมองเฮ็ดจ้ะ ทั้งๆที่ลาวนี่บ่เคยรู้จักอาหารไทยมาก่อนใด แล้วก็ลาวก็บ่เคยกินอาหารไทยมาก่อน แต่ถามว่าลาวรู้จักอาหารคล้ายๆอาหารไทยบ่ ลาวว่าลาวรู้จักอาหารจีน ลาวว่ามันสิเป็นพวกอาหารรสจืดๆเนาะ แต่ว่ายายมองกะติดนิสัยเฮ็ดกับข้าวแบบลาวๆอะจ้ะพี่น้อง ยายมองก็เลยปรับเปลี่ยนเมนู จากกับข้าวลาวๆที่หนักน้ำปลาหนักปลาแดกอะ ยายมองก็เลยเน้นพวกแกงจืด พวกอาหารจานเดียวไปก่อน อย่างผัดกะเพราจั่งซี้ กับแกงจืด หมูสับ แบบนี้ ซึ่งยายมองก็ว่าลาวคือสิกินได้ เพราะว่ายายมองสิเป็นห่วงเรื่องสุขภาพลาวเนาะ คนที่บ่เคยกินอาหารไทยมาก่อน ถ้าสิพาลาวกินอาหารออกลาวอีสานแบบบ้านเฮานี่ ยายมองว่าย้านท้องลาวบ่รับ แล้วก็การที่ท้องลาวบ่รับนี่ เดี๋ยวสิเกิดอาการเจ็บป่วยเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงที่ลาวอยู่เวียดนามนะ ลาวท้องเสียประมาณเกือบ 2 อาทิตย์จ้ะพี่น้อง เกือบตาย ลาวว่าท้องเสียเข้าแต่ห้องน้ำ คือลาวออกจากอพาร์ตเมนต์ ลาวก็ไปนั่งกินอาหารข้างทาง ลาวก็เลยคิดว่าอาหารบ่สะอาดแน่นอน ยายมองก็เลยสิมาโฟกัสเรื่องอาหารการกิน แล้วก็ระมัดระวังเรื่องมดเรื่องยุงจ้ะพี่น้อง เพราะว่าพอได้อยู่กับลาวได้คุยกับลาวแล้ว ลาวสิเป็นโรคภูมิแพ้นำ คือมีน้ำมูกไหลอยู่ตลอดเวลา ลาวว่าลาวเป็นตั้งแต่น้อยๆ รักษาบ่หาย แล้วก็เวลายุงกัดหรือมดกัดน่ะ มันสิเป็นตุ่มผุพอง เป็นน้ำหนองขึ้นมา ซึ่งยายมองก็ว่าเลือดลาวบ่ดี น้ำหนองลาวบ่ดีคักๆเนาะ ช่วงนั้นมันเป็นอิหยังที่กดดันแฮงเด้อจ้ะพี่น้อง ที่ยายมองมาเล่านี่ บ่ได้เสี้ยวหนึ่งของความตื่นเต้นกดดันเลยจ้ะพี่น้อง เล่าต่อบ่ได้ อยากหัวพ่อใหญ่โรเจอร์